สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาไปวิเคราะห์ 5 คู่ใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เริ่มจากบาเยิร์นมิวนิกพบสปอร์ติ้งลิสบอน ตามด้วยบาร์เซโลนาพบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต อินเตอร์มิลานพบลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบสลาเวียปราก และปิดท้ายด้วยอตาลันตาพบเชลซี พร้อมแล้วไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ บาเยิร์นมิวนิกพบสปอร์ติ้งลิสบอน บาเยิร์นเล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบอย่างมาก เพราะรูปแบบทีมชัดเจน เกมรุกดุดัน ครองบอลเหนือกว่าแน่นอน สปีดบอลไว การเข้าทำริมเส้นอันตราย และมีตัวที่เปลี่ยนจังหวะเกมได้หลายคน ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นทีมที่เล่นเป็นระบบดีมาก เกมรับยืนกันค่อนข้างมีวินัย แต่จุดที่น่าเป็นห่วงคือ เวลาเจอทีมที่บุกเร็วและต่อเนื่อง พวกเขามักถอยหลังลึกเกินไปทำให้ช่องว่างหน้ากรอบเริ่มเปิด ซึ่งเป็นจุดที่บาเยิร์นชอบเจาะพอดี รูปแบบเกมที่น่าจะเกิดขึ้น บาเยิร์นครองบอล 60-70%บุกหนักขึ้นเกมไวทุกทาง สปอร์ติ้งจะยืนรอโซนต่ำ หวังสวนเร็ว แต่โอกาสชัดเจนจะมีไม่มาก ความได้เปรียบโอกาสชนะ บาเยิร์นเหนือกว่าทั้งคุณภาพ ความคมและความต่อเนื่องของเกม สปอร์ติ้งต้องเล่นแบบแทบไม่มีผิดพลาด เพื่ออยู่ในเกม ซึ่งทำได้ยากมากในรังบาเยิร์น ผลที่คาดบาเยิร์นชนะ 3-1 หรือถ้ายิงได้เร็วอาจไหล 4-1 มาต่อคู่ที่ 2 บาร์เซโลนาพบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต บาร์เซโลนากลับมาเล่นด้วยความมั่นใจในบ้าน การครองบอลยังเป็นจุดเด่นเหมือนเดิม การหาพื้นที่ระหว่างลายทำได้ดีขึ้น และการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายมีคุณภาพกว่าแฟรงก์เฟิร์ตพอสมควร แฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมที่สู้ได้ทุกทีม จุดแข็งคือสวนกลับเร็ว และการเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกที่เฉียบคม แต่ปัญหาคือเกมรับเสียสมาธิง่าย และมักเสียประตูเวลาถูกบุกต่อเนื่อง โดยเฉพาะทีมที่ครองบอลได้เหนือกว่าอย่างบาร์ซ่า รูปแบบเกมที่น่าจะเกิด บาร์ซ่าจะขึงเกมใส่ตั้งแต่ต้น พยายามหาช่องด้วยบอลสั้น แฟรงก์เฟิร์ตจะรอจังหวะสวน แต่โอกาสชัดๆ น่าจะไม่มาก ความได้เปรียบโอกาสชนะ บาร์เซโลนาเหนือกว่าในแง่รูปแบบทีม ความนิ่งและคุณภาพในบ้าน แฟรงก์เฟิร์ตมีโอกาสยิงได้แต่โอกาสชนะน้อย ผลที่คาดบาร์ซ่าชนะ 2-0 หรือ 3-1 มาต่อคู่ที่ 3 อินเตอร์มิลานพบลิเวอร์พูล คู่นี้ค่อนข้างสูสีและน่าดูมาก อินเตอร์เล่นในบ้านได้ดี ทีมรับมีวินัย การยืนตำแหน่งแดนกลางยอดเยี่ยม และขึ้นเกมแบบมีแบบแผน ลิเวอร์พูลยังมีเกมรุกที่สร้างโอกาสได้ตลอด แต่แนวรับมีรอยรั่วให้เห็นบ่อยมาก โดยเฉพาะจังหวะโดนเพรสหรือโดนสวนกลับแบบเร็วๆ รูปแบบเกม อินเตอร์จะคุมบอลบางช่วง ชะลอเกมบางจังหวะเพื่อให้ลิเวอร์พูลเพรสพลาด ลิเวอร์พูลจะบุกไว แต่ถ้าจังหวะสุดท้ายไม่คม จะเปิดช่องให้โดนสวนออกหลังกองกลาง ความได้เปรียบโอกาสชนะ อินเตอร์รูปเกมนิ่งกว่า เล่นในบ้านและเกมรับไว้วางใจได้มากกว่า ลิเวอร์พูลอาจจะยิงได้ แต่มีโอกาสเสียประตูแน่นอน ผลที่คาด อินเตอร์มีโอกาสชนะ 2-1 หรือเสมอ 1-1 คู่ที่ 4 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ พบสลาเวียปราก สเปอร์ในบ้านถือว่าแข็งมาก เกมรุกมีความหลากหลายขึ้นเยอะ การเข้าทำตรงกลางและริมเส้นทำได้ดี มีความคมในจังหวะจบมากกว่าช่วงก่อนหน้า ส่วนสลาเวียปรากเป็นทีมที่เล่นด้วยความขยันและพลังงานสูง แต่เมื่อเจอทีมที่สปีดบอลสูงกว่าและแม่นกว่าแบบสเปอร์ส พวกเขามักรับแรงกดดันไม่ค่อยได้อยู่ รูปแบบเกม สเปอร์จะบุกขึงเกมเป็นหลัก มีลุ้นยิงได้เรื่อยๆ สลาเวียจะวิ่งสู้ แต่ถ้าบุกนานๆ โอกาสเสียสูงมาก ความได้เปรียบโอกาสชนะ สเปอร์เหนือกว่าทุกด้าน ทั้งความคม ความหลากหลาย และคุณภาพผู้เล่น สลาเวียอาจมีโอกาสยิงได้หนึ่งลูก แต่ยากมากที่จะมีแต้ม ผลที่คาด สเปอร์ชนะ 2-1 หรือ 3-1 คู่ปิดท้าย อตาลันตาพบเชลซี อตาลันตาในบ้านมีจังหวะเกมรุกที่เร็วมาก เพรสสูงดุดัน สร้างโอกาสยิงได้เยอะ และเล่นบอลพื้นที่แคบดีมาก เชลซีช่วงนี้ขาดความต่อเนื่อง เกมรุกขาดความมั่นใจ จังหวะจบไม่เด็ดขาด และแนวรับมีหลุดให้เห็นเรื่อยๆ รูปแบบเกม อตาลันตาจะเปิดเกมเร็วไล่เพรสตั้งแต่ต้น ครองบอลสร้างโอกาสได้ต่อเนื่อง เชลซีจะเน้นครองบอลช่วงกลาง แต่ถ้าเสียบอลกลางสนาม จะโดนสวนทันที ความได้เปรียบโอกาสชนะ อตาลันตาฟอร์มและรูปแบบเกมกำลังเข้าที่ เชลซีต้องเล่นละเอียดมากถึงจะต้านได้ ซึ่งจากฟอร์มปัจจุบันถือว่ายากมาก ผลที่คาด อตาลันตาชนะ 2-1 หรือเสมอ 1-1 และนี่คือการวิเคราะห์ทั้ง 5 คู่ใหญ่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำวันนี้ครับ สรุปผลคร่าวๆกันอีกครั้ง บาเยิร์นเหนือกว่าโอกาสชนะสูง บาร์ซ่าคุมเกมได้ดีกว่า อินเตอร์มีความนิ่งในบ้าน ลุ้นชนะหรือเสมอ สเปอร์เหนือกว่าโอกาสชนะสูง อตาลันตาดุดันในบ้าน เชลซีต้องเล่นละเอียดมาก หวังว่าการสรุปนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพเกมชัดเจนขึ้น และเลือกทีมที่น่าลุ้นได้ง่ายขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า กับการวิเคราะห์บอลคู่เด็ดๆอีกครั้ง สวัสดีครับ